สวัสดีค่ะ
เอ้ยก็หยอกกระสือสวัสดี
วันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปเยอะนะ
ทำไม
ถ้าเต้นเสร็จก็จะลากลับบ้าน
สบาย
เออ ไปพักผ่อนร่างกายก่อนจักสองวัน
สองมือบ่
เพราะ อืม จะกลับสกล
สกลนครเลยเหรอ
เออ เราก็จะไปงานวันที่หนึ่งอยู่รังสิต
วันที่สามสิบเอ็ดมีงานไหม
ก็มีซีอยู่ร้อยเอ็ด
สามสิบเอ็ดไหม
เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีงาน
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเสร็จแล้วก็โคราช
ก็จะเดินทางอะนะ
เห็นอาวาอยู่วันที่สามสิบไม่มีงานแบบเขายกเลิกเขาไม่ได้ยกเลิก
รีบกินนะมันจะเสีย
เหมือนปิงเลย คือปิงบอ
ปิงดี
อันนี้มานะเอามาฝากนะคะ ปิงนะคะ ปิงจากแม่น้ำ
มืออื่นกินบ่ได้แล้วมือมืออื่นกินบ่ได้แล้วได้รีบกินเด้อ
มันเป็นกะละแม มานะมาฝากแต่นี่กินไม่ได้อายอยู่
ก็แบ่งเพื่อน
มันสิฮอดแปดนาทีบ่วะ พอได้จักคลิปหนึ่งก็ยังดีมื้อนี้
หอดอยู่ดอก
ก่อนกลับเดี๋ยวไปหา
หอยแจ้งหอยอีหยังอันนี้ลองพื้น
แป้ง
แป้งบ่บ่ออกออกบ่
โอ้ ฉันรู้แล้ว มันเป็นแป้งขาว เธอลงแป้งขาวแม่นบ่ แล้วรองพื้นมันบ่ทันได้อั่นแห้งหม้องนั้นมันก็เป็นเคิร์ฟ
บ่แม่น
<laughs> มันบ่เป็นหยังดอก มันบ่โป๊ดอก ไกลอยู่
เน้นแหนมไก่บ่ได้แหนมไก่
ก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปน้องมานะสองวันนะคะ ขออนุญาตไปพักผ่อนร่างกายให้มันหายดีแล้วก็จะกลับมาสู้กับงานนะคะ เพราะงานเราอีกต้องสองร้อยกว่างาน ต้องไปอันชาร์จก่อน
บ่ไปงานวันเกิดได้
จะไปวันที่หนึ่งอยู่รังสิต
เดินทางไกลอยู่
ก็จะเดินทางวันที่หนึ่งตอนเช้าแต่เช้าอ่ะ ให้มันไปถึงรังสิตสักสี่โมงห้าโมง ใครอยู่ดอกมันอยู่ในรังสิตมันอาจรถบ่ติดดอกมั้ง เพราะมันบ่ได้อยู่ในเมืองมื้อแรก เราย้ายจากหมอชิตมาเป็นรังสิต
ไม่ใหญ่
ไม่รู้ แต่ได้ยินว่าเราเล่นที่รังสิตก่อน เจ๊ปอเป็นคนพูด ก็จะไม่ได้อัพคลิปน้องสองวันนะครับ กล้าขออนุญาตไปพักผ่อนร่างกายก่อน
หายไวๆกลับมาทำงาน
กินข้าวก็กินบ่ได้
มื้อนี้ก็
มัน
มื้อนี้ว่าสิอั่น
มันเมื่อย
เพลียบ่อยากลาก็เลย รีบตั้งหน้าตั้งตาตื่น
โอ้ยเจ้าของพ่ออันไวก็ไว เอาถือ
คือไปใส่
แต่งตัว
เอาอัน
แต่ว่า
แอปทายเอง
แป๊บนึงขอเวลาแป๊บ
ว่าทายเองว่าเองบ่
เออถ่ายเองเอาเองก่อน
อุ้ยฝรั่งหน่อยยังคือหลุดมาอยู่ใต้ห้าน
โอ้กูเมื่อยกับฝรั่งหน่อยเด้
ฝรั่งหน่อยมานะแหม่ อืม กระจกปลอมหรือจังไหน
ฝรั่งปอบ
ไปแต่งตัวนะครับพี่น้อง ตุ้มหูคือลายอันเนี่ย แต่ตุ้มหูลายอันเนี่ย
อุ้ยปกติไลน์ก็ดี
บอก
ตอนทั้งหมดสิบสี่รูอะ
ก็สติคนตาจะฉ่ำมากเลย
ค่ะติดตอนแล้วเจ็บตาย
ตอนอะไรนั้นมองเป็นฉากกันมาดี
ค่ะตอนตอนนั้นละฉากนั้นเป็นติด ตอนนี้เอาปกติไปก่อน
ปวดแขน
พี่น้องลูกหลานเยาวชนที่มาร่วมนะครับ ก็ดูกันดูแลกันนะครับงานวันนี้คนมาพี่น้องมาเยอะนะครับก็ได้ดูแลกัน
มันคือว่าแห้งเนี่ย
กลับไปอย่างมีความสุขขอ
สู้ๆนะคะ
งานไหลเรือไฟ วัดพระราชบ้านเมืองทองวันนี้ขอขอบคุณครับ
สวย
ขอขอบคุณค่ะท่านชัยรัตน์ทวีวานนายกเทศมนตรีเมืองกีฬาค่ะเอาละค่ะช่วงนี้ก็จะคืนเวทีให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ท่านรอบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งอยู่แล้วนะคะ
จึง งาน อุ๊ย
ในวันนี้ขอให้ท่านมีความสุขในงาน
โอ้ เนี่ย
อย่างสูงค่ะ ค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอทางหน่อยน้อง น้องขอทางหน่อย
ลงทางเก่าด้วยค่ะเด้อ คือใจ
อะไรห้านาทีแล้วนี่ ห้านาที
ห้านาทีเหรอ ไม่เป็นไรหรอก
ได้อยู่เพราะว่าพวกจะมีเจ้านายเพิ่นมาเปิดมาหรือเพิ่น หรือว่าแล้วแล้ว
เพิ่นเปิดงานแล้วแล้ว เอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวอันขออนุญาตอันหยุดไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปมาถ่ายต่ออีกอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเพลงโชว์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาถ่ายต่อนะครับจะเพิ่งจะเพิ่งออกจากคลิปนะครับ สวัสดีครับพี่น้องมาต่อจากคลิปอ่ะที่ถ่ายไว้เมื่อคืนนะครับที่ว่าไปอัน ไปลาน้อง <laughs> ลากับไปลาไปใส่ครับลามาอัน กลับมาบ้านนะครับตอนนี้ถึงบ้านแล้ว บรรยากาศในบ้านอันนี้ก็เป็นบ้านบ้านหลังเก่ากะ บ้านกานะครับตอนนี้ก็มีแผนที่จะสร้างบ้านใหม่อยู่นะครับ ซื้อที่ซื้อหยังเรียบร้อยแล้ว ก็บ่ได้หยังครับ บอกน้องว่าจะกลับบ้าน น้อง น้องมานะก็เลยว่า โอ๊ย อยากกลับนำเดะ เพิ่นว่า อันนี้ก็บรรยากาศที่บ้านนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ บ่มีหยัง บ้านก้าก็เป็นบ้านไม้ หลาย บาง บางท่านบางแม่ก็สิเคยเห็นแล้วนะครับว่าก้าก็เคย เคยถ่ายแล้วครับ ว่าบ้านเป็นจั่งใด อันนี้ก็ทางเข้าบ้าน แต่ก่อนบ่ทันได้มีเดะนี่ แต่ก่อนเป็นทางแดง ทางแดงเข้ามา เพิ่งมีไม่ ไม่ถึงปีครับ เนี่ย เหมือนน้ำกัดเซาะไปแล้วทางนี้ เข้ามาในบ้านก็สิมีแต่ต้นไม้ครับ ต้นไม้ ต้นมะกอก ต้นบักม่วงครับ ส่วนมาก ส่วนมากก็สิอยู่กันจั่งซี้ครับ อันนี้แม่เลาก็สิมักทอผ้านะครับ บ้านเราก็สิเอิ้นกระต๊อบเนาะ ทางนี้ก็พี่สาวครับ คนกลาง ปลูกต้นไม้อยู่ รดต้นไม้ แต่ก่อนมีหลายกว่านี้เดะ ปลูกทั้งต้นไม้ทั้งผักครับ ผักสวนครัว ผักแพรว อันนี้ผัก ผักสะแงงบ่นี่ โอ้ย ใส่แกงหน่อไม้เนาะ อันนี้ผักแพรว กกบักนาว บักนาวดกดก ข้าง ข้างบ้านก็จะเป็น อั่น เป็นไร่นาครับของ เป็นเกี่ยวข้าวแล้วล่ะ ทางนี้แม่ก็กำลังต่อยหอย อ่อมหอย แล้วพี่น้องบ้านก้าก็บ่มีหยังครับ ก็อยู่แบบบ้านบ้าน บ้านนอกบ้านนอกเรานี่แหละครับ ครูปอเลาก็นอน เลามาส่งครับ เมื่อคืนเล่นที่ขอนแก่นนะครับ ก้าลาช่วงฟ้อนแล้วก็ให้ครูปอขับรถจากขอนแก่นมาส่งที่สกลนครนะครับ ออกจากพู้นก็ประมาณ มาฮอดนี่ตีบ้านตีสี่ครับ ครูปอเลาก็สินอน แล้วเลาก็สิตื่นช่วงสายสายแล้วก็สิไปงาน วันนี้งานที่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับ ให้ครูปอเลามาส่ง คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับพี่น้อง ถ่ายต่อจากคลิปเมื่อคืนที่ค้างไว้ครับ เมื่อคืนก็บอกน้องว่าลา ไปก่อนนะ ไม่เจอหน้ากันสองวัน เจอกันที่กรุงเทพก็เลยว่าจั่งซี้ครับ กะ ก็ลามาพักผ่อนครับ สุขภาพมัน มันเหมือนเป็นไข้หวัด มันไข้หวัดใหญ่นี่ล่ะครับพี่น้อง กะว่า มันเป็นเมื่อยบ่เซาแล้วก็เป็นแบบ ไข้เหมือนจะหายนะ พอเราบืนขึ้นเต้นปุ๊บ ดึกดึกมา ถูกหมอกถูกหยังมาจั่งซี้ก็บ่ไหวแล้วครับ ก็แต่ว่าก็ดีขึ้นหลายแหน่อยู่ครับ ดีขึ้นหลายแหน่จักหน่อยครับ ก็เลยแบบ โอ้ ขอมาพักผ่อน ขอลามาพักผ่อนอยู่บ้านให้มันแบบว่าเซาคักคักแล้วก็กลับไปต่อสู้งานอีกสองร้อยกว่างาน ก็เลยแบบเอาสุขภาพตัวเองไว้ก่อน เอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับ เพราะว่าถ่ายต่อจากคลิปเมื่อคืนนี้บ่มีหยังครับ มาบ้านก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปแค่สักวันสองวันนะครับ เพราะว่าพักผ่อนนะครับ จั่งใดก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเก่าแหน่เด้อ ที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณาเด้อครับ พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะครับ <coughs> บ๊ายบาย